วันนี้เอาวิธีถอดเก๊ดีแม็กปี 07 มาให้ชมกันนะครับ อันดับแรกเราต้องใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันสกรูที่ใต้ข้างล่างโน้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูนะครับนี่นะครับ ใต้ข้างล่างนี้ครับพี่นี่นะครับสกรูนะมีอยู่2ตัวนะครับ นี่นะครับผมขายมันออกมานะครับ หมุนมันออกมานะฮะ มาเสร็จเราก็มาดึงเก๊นี่ออกนะครับ แล้วก็บิดๆหน่อยครับ โยกบิดๆนะครับ แล้วก็ออกมานะครับ นี่ครับจะได้ภาพนี้มานะครับพี่ จากนั้นเราก็ใช้ตัวT เบอร์ 10นะครับน็อตนะครับ น็อตนี้จะมี4ตัวนะครับ ผมถอดไปหมดแล้วนะครับเมื่อกี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ ถอดมานี่มันจะมีอยู่4ตัวนะครับน็อตนะ จากนั้นเราก็ นี่ก็เจอกองแอร์ครับเข้ามาเลยนะครับ นี่ครับได้ครับ มาครับ นี่ง่ายๆเลยครับตอนนี้ นี่ครับ จากมัวซัวการช่างนะครับบ้านๆเลยนะครับหรือไม่